อาหารพื้นบ้านซุปหน่อไม้ ปิ้งปลาค่ะ ผักกระเฉด มะเขือขื่น กินกับซุปหน่อไม้ อร่อยอร่อย แซ่บนัวค่ะ ภาษาอีสานเขาเรียก เขียนหน่อไม้ค่ะ <laughs> ซุปหน่อไม้ค่ะบ่ได้ซุปนั่นแล้ว วันนี้เราได้หน่อไม้มาจากตลาดนะคะ หน่อไม้สด เขาต้มมาแล้ว เคี่ยนหน่อไม้ เราก็จะเอามีดตัดนะคะ มีดตัดค่ะ ตัดให้เป็นเส้นเป็นเส้นนะคะ เอาที่อ่อนๆเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะจนกว่า จะได้หน่อไม้อ่อนๆ อร่อยๆซุปทานกันค่ะ นี่คือวิธีการทำซุปหน่อไม้ค่ะ เรียบร้อยเราก็จะเอามีดมาตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นเส้นๆ เส้นๆของหน่อไม้อ่อนๆค่ะ พร้อม ไปซุปค่ะ พอเราได้มาแล้วเราก็จะบีบน้ำออกนิดหน่อยนะคะ กดน้ำหน่อไม้ออก เรียบร้อยค่ะ น้ำยานางค่ะ น้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะ เสริมหน่อไม้ภาษาอีสาน วันนี้เราจะทำการซุปหน่อไม้ ตอนนี้เราเสริมหน่อไม้อยู่ค่ะ น้ำกำลังเดือด น้ำคลุกคลิกนะคะ เดือดแล้วค่ะ อูหน่อไม้ ปิดไฟเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว คั่วพริกต่อค่ะ คั่วพริกและหอมค่ะ เรียบร้อยค่ะ ซุปหน่อไม้อร่อยอร่อย ซุปหน่อไม้แซ่บๆ กินกับ มะเขือ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่